ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ของขวัญเหรอคะ ของขวัญเหรอคะ อืมอืมอืมชื่อของขวัญเหรอคะ ของขวัญอ้วนไหมคะ แหม อืม อืมอ่ะ ขวัญอ้วนไหมคะ ย้อยแล้วน้ำลายแก เด็กอ้วน
หน้าจมูกตื่นเลยเอ๊ะหัน
อืม อืม
หันไปหา
หายไปไหนลูก หายไปไหนคะ
อืม เด็กหญิงของขวัญ
หายไปไหนคะ
อืมอืม
เดี๋ยวแก
อืมขอซื้อได้ไหมแก้มเนี่ย ขอซื้อได้ไหมคะ ขอซื้อได้ไหมคะ อืมฮึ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  ข้างละ5 บาทขายไหมคะ
ไม่ขายหรอกค่ะ
อืมอืมอืม อืม นะ
อ๋อ
ทำหน้าตาน่าสงสารด้วย
เออเหมือนจะรู้ว่าจะกลับคืนนี้เจอกันแน่กับยาย
อืม เอ้ย
เจอกันแน่กับยายอ่ะ
อืม
5 ทุ่มไม่นอน
อืม
ปกติก็4 ทุ่มอยู่แล้ว
อืม